การสัมมนาครั้งนี้นะครับท่านจะได้เห็นความแตกต่างของการใช้กัญชาทางเราก็จะทำการชี้แจงนะครับแล้วก็พิสูจน์ตำรับแล้วก็แนะนำเชฟให้ประกอบอาหารที่ถูกต้องนะครับ เรื่องกฎหมายเนี่ยยิ่งสำคัญเลยนะครับท่านอย่าคิดว่ากัญชาอนุมัติแล้วปลูกแล้วนำมาใช้ได้เลยไม่ใช่นะครับท่านต้องจำเป็นเข้ามาเรียนรู้นะครับ ผู้อบรมจะได้โครงของการตั้งตำรับอาหาร สิบ สูตรโครงนะครับสามารถที่จะไป apply ใช้ได้อีกเป็นหลากหลายเมนูเลยนะครับจัดขึ้นที่โรงแรม ที เค Palace ติดต่อได้ที่ช่องทางที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับ